<laughs> คันเว้าบัดຍິ້ມเนาะ แบบ 100 ปีแบบนี้ เอาแต่ค่า 100 ลงมาเนาะ อายุนะ <laughs> 90 ปี 90 ปีนี่ได้บ่
บ่
ຢ້ານວ່າเนาะ มะม่วงก็มี โอ้ ม่วงกระสอ สบายดีท่านผู้ชม สบายดีเด้อพี่น้อง หมดสู่ผู้สู่คน หมดสู่หม่องสู่บ่อนท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้อยู่กับบ่าวอลิพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอลิก็มาบ้านนาน้อยพี่น้องเนาะ มาบ้านนาน้อย บ้านนาน้อยนี่เป็นหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่อยู่ชนบท หรือว่าเป็นบ้านของสาวรจนานั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เลยมาสัมภาษณ์ผู้สาวขายมา เอ้ย ทับหมากงิ้ว มื้อนี้สิถามค่าดงค่าดองพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเคยแต่งกันมาในหมู่บ้านว่าเท่าใด ถ้าไผอยากเป็นเขยลาว หรือว่าผู้บ่าวทางฝั่งไทยอยากได้เมียลาว สามารถฟังคลิปนี้ได้พี่น้อง ว่าสินสอดหรือว่าค่าใช้จ่ายเริ่มต้น เริ่มต้นใดพี่น้องเอ้ย คำว่าเริ่มต้นนี่ก็คือบ่ทันรวมแนวอื่น ว่าซั่นซะ รวมแต่ตัวหลักๆ ก่อน มันสิเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่าเท่าใดเนาะ บ่าวโอลิก็ว่าคือสิบ่แพงปานใดเนาะ แต่ว่าไปติดตามนำกันพี่น้องปะ โอเค พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวโอลิมาอยู่ที่บ้านนาน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าเห็นผู้สาวแกะงิ้ว เลยสิมาสัมภาษณ์เนาะ สบายดีก่อนน้องหล่า สบายดี ป๊าด เต็มคอนแล้ว เกือบหัวแตกเลย เข้าไปใกล้ แนะนำตัวก่อนล่ะ เจ้าชื่อจังไดล่ะ
ปาง
น้องมะปาง
โดย
โอ้ น้องมะปาง บ่ยาวเว้ย ต้องยับเข้าใกล้ๆ น้องมะปาง อายุจักปีแล้วล่ะ ถามอีกได้นี่นะ
อายุ 16
16
16 ปี
16 17 นี่เนาะ
โดย
เออ น้องเพิ่นอายุ 16 17 ประมาณนี้
อยากได้ผู้บ่าวแล้วบ่ อายุส่ำนี้
อยากได้แล้ว
บ่
อยากได้
อยากได้แล้ว
โอ้ อยากได้หรือว่ามีแล้ว
มีแล้ว
ผู้บ่าวนี่อยู่บ้านเดียวกันบ่
บ่
คนละบ้าน
โดย
เพิ่นมาขอแล้วบ่
บ่
เศร้าแท้เด้เนาะ โอ้ เอามาแต่ไสน่ะ เบ็ดบ่ งิ้วเจ้าบ่จะเอามานี่ หรืองิ้วไผนี่ แกะ
งิ้วป้า
ไว้ยัดหมอนบ่
โดย
โอ้
ยัดหมอนเครื่องขมาเนาะ
โอ้ ดูอีหลีเนาะ ผู้สาวนี่เนาะ อยู่เฮือนผู้เดียวบ่มื้อนี้
โดย
เหลียวมาหน่อยแม่ ผู้สาวก็บ่อยากฮอดปากพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้สาวก็มีผู้บ่าวแล้ว ว่าสิถ่ายให้ผู้บ่าวเห็น มันแฮงมีผู้บ่าวก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย ลุบแล้วนี่เนาะ บ่าวยาว
เออ ลุบแล้ว แล้วสอบแล้วแกงอยู่มื้อนี้
หาก็ได้สอบนะ
หาก็ได้สอบนี่ จริงเนาะ แกก็พาแกผู้เดียวติ
บ่
แต่หลายคนบ่
โดย
ได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ อยู่บ้าน
กินแจ่ว
กินแจ่ว อีหยังเป็นแจ่ว มันเป็นอะไรแจ่วนะ อธิบายก่อน
บ่ฮู้
บ่ได้ไปหาพี่จักจั่นบ่
บ่
โอ้ ผู้สาวนี่เหลียวบ่เหลียวหน้ามา
แกะอันยังอ่อนอยู่เนาะ
แม่น งิ้วยังอ่อน ถ้าเจ้าก็เอา ในมันละก็ออกบ่ คือบอกทางในนะมันยังเป็นลาย คือมันเจ็บหัวบ่ แล้วนอน เป็นไดอะ ได้ยินข่าวอ่ะ มันมีโจรมาจับเด็กน้อยบ่
โดย
อยู่บ้านใดนะ
บ่ฮู้ ลืมละ
เขาเว้าบ่
โดย
ข้อยได้ยินว่าเจ้าจนบ่กล้าไปหาหน่อไม้บ่ แม่นบ่
<laughs> โดย บ่กล้าไปไสเลย
เขาสิบ้าเขาไปจับสิบ่อยู่ป่าพุ้น สมมุติว่า
ก็บ่ฮู้แล้วนะ
สิย้านกันนะ เวลาเขาจะจับเจ้าก็หมุนเขากอหน่อไม้แท้ เขาจึงบ่เข้าไปเอา อ๋อ กระดองบ้านนี่ 30 ล้านเนาะ กระดองเริ่มต้นเพิ่นบ่ จานยาวเจ้าว่าอันหนักบ่
หนัก หนัก
หนักกว่าบ้านเฮาเนาะ
หนักกว่าบ้านเฮาหลาย
โอ้ เริ่มต้นบ่ 30 ล้านนะ กระดองหมู่บ้านเจ้านี่
โดย
มีหยังแน่ นอกจากเงินแล้วมีหยังแน่
มีคำ
คำ
งัวควาย
มีทั้งงัวทั้งควาย
โดย
ควายตัวหนึ่ง งัวตัวหนึ่งบ่
โดย
โอ้ แสดงว่าแพงเลยนี่เนี่ย แพงบ่อนว่าฮีตเพิ่นต้องมีควายนำแม่นบ่
โดย
30 ล้านนี่ตกอยู่ 50,000 เนาะ 50,000 แล้วควายก็โตละ 20,000 แล้วบัดนี้เนาะ 70,000 งัวอีกโตละหมื่น 80,000
คำอีก
ทอง ทองก็เอาบ่ บาทเดียวนะ
โดย
ทองบาทหนึ่ง
ทองบาทหนึ่งก็
30 ล้านแล้ว
สามปลาย 30,000 35,000 แสนหนึ่ง แสนปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิได้สาวบ้านนาน้อย บ่ได้ง่าย เราอยากอายกล้องเลยมัน แล้วบ่มีหมู่เด้ แต่เก่าเรามีหมู่มานั่งนำ ใช้หมู่เจ้าไปทางใด ชาวเฮ็ดนะ แต่เก่าคือมานั่งนำกัน
ไปหากิน
โอ้ แสดงว่าเราบ่ย้านแขกหัวโล้นเนาะ
<laughs>
ຫົວຈັ່ງໃດກໍຫຼຽວໜ້າຂຶ້ນມາແດ່. ແຕ່ຜູ້ສາວບ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນັ່ງກົ້ມໜ້າ. ເຈົ້າເຄີຍໄດ້ເບິ່ງຄລິບເຈົ້າຂອງຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູທູບບໍ່?
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າເຂົາມາຖ່າຍນະ.
ບໍ່ເຄີຍເບິ່ງ.
ບໍ່ເບິ່ງຊ້ຳ. ຜູ້ສາວເຂີນເຮົາໝາກງິ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ງົວໃຜເຈົ້ານີ້? ງົວເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີງົວ.
ບໍ່ມີງົວ.
ເປັດໄກ່ກໍບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ລາວນີ້ ຄອບຄົວລາວນີ້ຄ່ອນຂ້າງຈະບໍ່ມີແດ່ ວ່າຊັ້ນຊະ ຄ່ອນຂ້າງຈະທຸກຍາກປາກໝອງແດ່ນິດໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ມີ FC ຊ່ວຍລາວປານໃດ.
ຖ້າມີຜູ້ບ່າວຝັ່ງໄທມາມັກນີ້ ຊິມັກຢູ່ບໍ່?
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ຕ້ອງລອງຄົບເບິ່ງກ່ອນເນາະ ລອງຄຸຍກັນເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າອັນນັບໄດ້ອາຍຸປະມານເທົ່າໃດ ສົມມຸດວ່າ ອາຍຸສ່ຳກັນບໍ່ ຫຼືວ່າເຖົ້າກວ່າກໍໄດ້?
ຜູ້ບ່າວຂ້ອຍບໍ?
ແມ່ນ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າມັກນະ.
ສົມມຸດວ່າ
ມີຄົນມາເບະມັກ <laughs> ຄັນເວົ້າບັດຍິ້ມເນາະ ແບບ 100 ປີແບບນີ້ ເອົາແຕ່ຄ່າ 100 ລົງມາເນາະ ອາຍຸນະ. <laughs> 90 ປີ 90 ປີນີ້ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່.
ຢ້ານວ່າເນາະ ໝາກມ່ວງກໍມີ. ໂອ້ ມ່ວງກະສໍ ຍັງເຈັບທ້ອງຢູ່ ໃຫ້ກິນມ່ວງກະສໍ. ໂອ້ ລາວໄດ້ເສື້ອງາມນຸ່ງມື້ນີ້ເນາະ ແຕ່ເກົ່ານຸ່ງສົ້ງກັບນຸ່ງເສື້ອແຂນສັ້ນ ມື້ນີ້ໄດ້ເສື້ອອັນໂຊ ອັນໂຊຫຼັງ ວ່າສຸດຍອດແລ້ວຜູ້ສາວນະ ຍິ້ມແດ່ <laughs> ຈົນໄດ້ໃຊ້ໃຫ້ຍິ້ມ ຈົນໄດ້ບອກໃຫ້ຍິ້ມ. ຮູ້ສຶກວ່ານ້ອງປາງນີ້ເປັນໂລກຊຶມເສົ້ານະດຽວນີ້ ແຕ່ຂ້ອຍມາແຕ່ລະເທື່ອລະແບບເຫັນລາວເສົ້າໆຜູ້ດຽວລາວນະ ແຕ່ດ້ວຍຄວາມທີ່ລາວເປັນລູກກົກ ແລະນ້ອງລາວກໍຫຼາຍແດ່.
ລູກກົກບໍ່ນີ້?
ລູກກົກບໍ່?
ໂດຍ.
ຖາມລຸ້ນຄອບຄົວລາວມີຈັກຄົນລະໃຫ້ລາວເລົ່າ.
ມີຈັກຄົນຄອບຄົວເຈົ້ານະ? 10 ຮະ?
10 ຄົນ.
ບໍ່ວ່າດອກ.
ອີ່ຫຼີ
10 ຄົນ ອັນນີ້ລູກກົກ.
ແມ່ນ ລວມທັງແມ່ພໍ່ນະ 10 ຄົນ ລູກນະແປດ
ນ້ອງແປດ
ນ້ອງນະເຈັດ.
ວ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເອົາເດີ <laughs> ເອື້ອຍກົກນະນີ້.
ເອື້ອຍກົກອາຍຸ 16.
ນ້ອງອີກເຈັດ.
ຖາມລາວວ່ານ້ອງລາວນະຊື່ຈັ່ງໃດແດ່ ຖາມລາວດູ.
ນ້ອງນັ້ນ ເອົາ ນັບເອົາແຕ່ຜູ້ຫຼ້າຂຶ້ນມາຫາເຈົ້າດູ ຊື່ແນວໃດ?
ເອົາແຕ່ລາວກ່ອນກໍໄດ້.
ເອີ ເອົາແຕ່ເຈົ້າກ່ອນ ລົງໄປຫາຜູ້ຫຼ້າກໍໄດ້.
นับให้ฟังแน่ แต่อีเดี๋ยวน้องมาปางแล้วก็ เร็วเร็วเร็ว บอกให้นับก็บ่นับไปพี่น้องเอ้ยอยู่ใครลืมน้องตัวเองแล้วไปใช้แล้วน้องสาวเจ้ากินนี่
อยู่เฮือนหั้นเด้
ขึ้นนี่บ่ เออต้องเอาแม่เฒ่าแล้วลงมานั่งน้ำดิ แม่เฒ่าลงมานั่งน้ำแน่นี่นะ ลงมานั่งน้ำข่อยแน่ ฮะ เห็นเวียกบ่
เจ็บหัว
เจ็บหัว
แล้วเป็นอีกจ้ะ
บ่
แล้วสบายบ่ โอ้แบบคนที่ว่าเอาผัว แต่ละมื้อที่เพิ่นนั่นน่ะระดับ30 ล้าน25 ล้านบ่ ปาดติดเด้อ อือ
เอาแต่ประมาณ7 8 8 9 นาทีคลิปนี้เนาะคลิปนี้เนาะ
แม่น ถือว่าสุดยอดอีหลีสาวปางเนาะ มาในแม่ผู้สาวที่ถ่ายคลิปนี่
แก้มือหน่อย
ชื่อจังไดนะชื่อเพิ่นน่ะเพิ่นเคยถ่ายคลิปอยู่นะ ชื่อจังไดนะชื่อเจ้าน่ะ สาวน้อย อันนี้พี่น้อง
ถ่ายละ
สาวน้อยเอ้ย อยากอายบ่ อยากอายบ่ เออไปเอาโทรศัพท์ก่อน สาวน้อย
มีบ่ไอ้โทรศัพท์บ่ก็จะรู้ว่ามีบ่ไอ้โทรศัพท์
จักเว้าหยัง ถือว่าภาษาบ้านเจ้านี่เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เข้าถึงยากถ้าบ่แม่นคนพื้นที่เลยเนาะ เพราะว่าในบทเรียนน่ะเพิ่นบ่ได้เรียนเด้ ต้องเป็นคนพื้นที่เลยน่ะจึงเข้าใจ อย่างมังงิ้วนี่บ้านเจ้าแบบว่าอันภาษาทางเจ้านี่เขาเอิ้นจังไดนะ
กระจวน
กระจ้วย
กระจวน
กระจวน
โดย
กระจวน
แสดงว่าเจ้าแกะกระจวนเนาะเดี๋ยวนี้นะ
กระจวน
กระจวด
บ่แม่น
แบบว่าสมมุติว่า เห็นผู้บ่าวมาเนี่ยเจ้าสิเอิ้นว่าไดผู้บ่าวนะก็ว่าผู้บ่าวบัดนี้เอิ้นจังได
บ่เพิ่นบ่ได้เอิ้น
เอิ้นจังไดจ้ะเว้าว่าไดนะ งัวเด้งัวเด้ภาษาเจ้าว่าไดนะงัวนี่ เว้าสู่ฟังแหน่
รั่ว
กรัว
กินข้าวได้เอิ้นได้กินข้าว ข้าวนะ
จะโดยจะโดย
จะโดยจะโดย ข่อยฮู้แล้วคำว่าแซ่บนะแอม
ภาษาสู้เนาะ
แม่นภาษาส่วยภาษาอันเราถึง แต่ว่าเข้าโรงหำโรงเรียนเพิ่นก็สอนแบบ นี้บ่หรือว่า เว้าลาว
ว่าลาว
อ๋อ แต่ยังดีเนาะ ແຕ່ວ່າພາສານີ້ເພິ່ນຊິໃຊ້ຊີວິດປະຈຳວັນໃນໝູ່ບ້ານນີ້ຊື່ເນາະ. ສ່ວນມາກຊິເວົ້າພາສານີ້ບໍ່ກັນນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຢາກເວົ້າເປັນຄືລາວເດ້ເນາະ.
ມາຢູ່ພີ້ເລີຍ.
ຈັ່ງຊິຈີບຜູ້ສາວທາງນີ້ໄດ້. ເວົ້າພາສາລາວຜູ້ສາວບໍ່ມັກ. ບໍ່ແມ່ນຄົນຖິ່ນເພິ່ນເດ້. ໃຜໄປຕັກນ້ຳແຕ່ລະມື້ ເຈົ້າບໍ່? ເຈົ້າກໍບໍ່ໄປຕັກນ້ຳໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງແດ່. ຕອນແລງ ຍາມແລງບໍ່?
ບໍ່ໄປ.
ປາດ ສາວນີ້ໂຫດອີ່ຫຼີ. ເຈົ້າເວົ້າຄ່າດອງເທົ່າໃດ ອັນກັບຜູ້ບ່າວເຈົ້ານະ? 30 ພຸ້ນເລີຍ.
ບໍ່.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້າຢູ່. ເລົ່າສູ່ຟັງໂລດນາ. ເຮົາບໍ່ຢາກເປີດເຜີຍຄວາມລັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຄົນທາງນີ້ນະ ເພິ່ນຊິເອົາຜົວເອົາເມຍໄວກໍວ່າໄດ້ ວ່າທາງນີ້ເປັນບ່ອນທີ່ຫ່າງຄວາມຈະເລີນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ວັດທະນະທຳກໍຕ່າງກັນເນາະ ຈະເຮັດໃຫ້ແບບເພິ່ນເອົາຜົວໄວແດ່. ໂອ້ ລົດຄັນນີ້ມາແຕ່ເຊໂນໄດ້ລົດຄັນນີ້. ແມ່ໄປໃສເຈົ້າມື້ນີ້ນະ?
ໄປຊ່ອນ.
ໄປຊ່ອນ.
ໂດຍ.
ຊ່ອນລູກຮວກບໍ່? ຊ່ອນລູກຮວກບໍ່?
ຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າລູກຮວກແມ່ນຫຍັງ ເປັນລູກກົບລູກຂຽດຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ ໄປຊ່ອນປາ.
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກໄປນີ້ມັນກໍຊິນ້ຳຫຼາຍແຫຼະ ເຈົ້າຊ່ອນບໍ່ໄດ້. ສຸດຍອດອີ່ຫຼີແລ້ວຜູ້ສາວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າໃຜຢາກມາເປັນເຂີຍນານ້ອຍກໍຕ້ອງມີຄວາຍຕົວໜຶ່ງເນາະ ຈານຍາວເນາະ ແລ້ວກໍງົວຕົວໜຶ່ງ
ຄຳບາດໜຶ່ງ
ທອງບາດໜຶ່ງ
ເງິນ 30 ລ້ານ
ເງິນ 30 ລ້ານ. ເຫຼົ້າເບຍອີກນອກນັ້ນນະ ບໍ່ຈັກນະ.
ບໍ່ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໄຄຢູ່ຊັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຫຼັກໆຕ້ອງເງິນ 30 ລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າທາງນີ້ເພິ່ນມີບໍ່ຜູ້ເອົາຫຼຸດກວ່ານີ້?
ໂດຍ.
ມີຄືກັນ.
ໂດຍ.
ຖ້າໃນບ້ານເອົາກັນນີ້ຖືວ່າລາຄາທີ່ແບບບໍ່ຕ່າງກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ນອກບ້ານບໍ່ ອັນທີ່ວ່າ 30 ລ້ານ 25 ລ້ານຂຶ້ນນະ?
ຮະ?
ຖ້ານອກບ້ານມາເອົານີ້ຊິແພງຂຶ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ສະແດງວ່າເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນບ້ານນີ້ກ່ອນ ຈັ່ງໄດ້ສາວບ້ານອັນນີ້ແບບອັນຄ່າດອງຖືກແດ່ຫັ້ນນະ. ແບບເຈົ້າໄປກິນນ້ຳນີ້ ເຈົ້າໄປຕັກຢູ່ວັດພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນໄປຕັກເອົາຢູ່ວັດໄດ້ບໍ່ຍາວເອີຍ?
ວັດ
ພຸ້ນ ຢູ່ວັດຢູ່ທາງເຮົາໄປກິນເຂົ້າພຸ້ນ ເພິ່ນເອົາລົດໄຖໄປແກ່ເອົາເທື່ອລະສອງສາມຕຸກມາ ແບບບໍ່ໄດ້ມີໂຮງງານນ້ຳເດ້ ຈັ່ງຈະມີຄືກັນບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ມີ.
ถือว่าสุดยอดนะ การอยู่ทางนี้นะ อยู่ทางนี้ ไปอยู่ทางนี้ได้ ถ้าได้มาเປັນເຂີຍບ້ານນ້ານ້ອຍ เจ้าสิมาเປັນເຂີຍບໍ່? ບໍ່ເປັນແລ້ວເນາະເຈົ້າ ຄົນຮັກລູກຮັກເມຍເນາະ. ໜ້າບຶ້ງເດ້ຜູ້ສາວກໍໄດ້ ຍິ້ມໃຫ້ເບິ່ງອີກແດ່. <laughs> ເອົາ ຖືວ່າກໍໄດ້ຮັບຮູ້ຄ່າດອງສິນສອດລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໝູ່ບ້ານຂອງເພິ່ນວ່າຊັ້ນຊະ ປະເພນີຂອງເພິ່ນ ຮີດຄອງຂອງເພິ່ນ ກໍຕ້ອງມີຄວາຍກ່ອນ ກ່ອນອື່ນ ຖ້າບໍ່ມີຄວາຍແລ້ວບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຊື້ຄວາຍພ້ອມ ຊິເອົາຊື່ໆບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງໄດ້ຂໍກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ບ່າວຍາວເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຊຸມເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ຫຼຽວມາແດ່ຕິ. ນ້ອງປາງ ມົວຕັ້ງແຕ່ແກະງິ້ວພີ່ນ້ອງ ສົງໄສລາວອົກຫັກບໍ່ຈັກ ຮ້າຍກັນກັບຜູ້ບ່າວບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້ ຢ້ານກ້ອງແລ້ວມັນ ຄັນແຕ່ເກົ່າລາວມີໝູ່ນະ ລາວບໍ່ຢ້ານ ອັນນີ້ລາວບໍ່ມີໝູ່ ເກົ່າລາວບໍ່ຢ້ານແບບນີ້. ຈັ່ງໃດກໍສະບາຍດີເດີບັດນີ້ ສະບາຍດີກ່ອນ. ບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ນີ້ແຫຼະ ເຮືອນລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຂອງສາວປາງ ແລະກໍສາວຄາງເນາະ ແຕ່ວ່າສາວຄາງຈັກລາວໄປໃສ ບໍ່ເຫັນມື້ນີ້ ຖືວ່າງຽບເຫງົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າໝາກງິ້ວເພິ່ນກໍຄືດິບເດ້ ເພິ່ນກໍຟ້າວປິດ ຢ້ານບໍ່ທັນເຄື່ອງສົມມາ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ແຫຼະໝູ່ບ້ານ ມຸງກໍດ້ວຍສັງກະສີ ສັງກະສີເກົ່າໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີມຸງໄມ້ພ້ອມ ກໍຖືວ່າເປັນອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງທີ່ຍັງຍາກຈົນ ແລະກໍຫ່າງໄກຄວາມຈະເລີນ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ທາງຄລິບນີ້ເບົາຫຼີຊິໄດ້ຂໍຕົວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິໄປເບິ່ງທາງດ້ານສາວລົດຈະນາ ເຮືອນສາວລົດຈະນາຢູ່ທາງພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວລົດຈະນາຢູ່ພຸ້ນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.